สวัสดีค่ะ เรามาทำนายทายทักโชคชะตาของชาวราศีกรกฎกันนะคะ ประจำเดือนธันวาคมปี 67 นะคะ ชาวราศีกรกฎในส่วนของการเงินก็มีเงินใช้สะดวกสบายนะคะ แต่มีจุดหนึ่งที่ต้องระวังในส่วนของการเงินห้ามลงทุนเพิ่มนะคะ ถ้าคิดที่จะลงทุน ในเดือน ธันวาเนี่ยถ้าเพื่อนฝูงหรือว่าคนใกล้ชิดหรือคนที่เรานับถือ หรือใครก็ตามที่เราไว้ใจชวนลงทุนอย่าเพิ่งลงทุนนะ ถ้าลงทุนในเดือนธันวาเนี่ยจะเกิดความเสียหายได้นะคะ ในส่วนอื่นในส่วนของ ความรักก็จะมีปัญหานะคะชาวราศีกรกฎ คนที่มีความรักอยู่แล้วก็จะเกิดความขัดแย้งกันได้นะคะ จะเกิดความขัดแย้งไม่ถูกใจติดขัดนะคะในส่วนของความรัก หรือรักคนที่ ไม่ได้รักเรานะคะ คนที่รักเราเราก็ไม่รักเราไปรักคนที่ไม่รักเรานะคะ ถ้าคนโสดในส่วนของความรักที่เข้ามาตอนนี้ ยังเป็น มือที่สามเขายังไม่เลิกกับอีกคนนึงแล้วเขามาคบเรานะคะ ในส่วนของความรักก็ต้องระวังนิดนึง เรื่องของมือที่สามหมายความว่า คนที่เราไปคบอยู่เขายังไม่เลิกขาดจากคน คนเดิมแล้วเขาก็มาคบเรา แม้กระทั่งตัวเราก็ยังเลิกไม่ได้แล้วไปคบความรักก็คือยังไม่แจ่มใสนะคะ ก็ รอให้พ้นเดือนธันวาไปก่อนนะคะ ในส่วนของความรัก เพราะเราคาดหวังไม่ได้นะคะ ในส่วนของความรักนะคะ ในส่วนของจุดอื่น เรื่องของการเดินทางการท่องเที่ยว ก็ถือว่ามีโอกาสเดินทางท่องเที่ยวต่างถิ่นต่างที่ต่างจังหวัดต่างประเทศ ถือว่า มีความสุขตรงในจุดนี้นะคะ มีจุดเดียวที่ ไม่มีความสุขก็คือในส่วนของความรักยังไม่ชัดเจนนะคะ ในส่วนของการงานก็ยังต้องแก้ปัญหาเรื่องอุปสรรค ถ้าใครที่ทำงานทางด้านของการเงินก็ระวังเรื่องของอุปสรรคทางด้านของการเงิน ในเรื่องของดูแล ถ้ามีใครมีตำแหน่ง หน้าที่เกี่ยวกับการเงินก็ต้องระวังเรื่องเงินสูญหายตรงนี้ หรือประมาณนี้นะคะ ในส่วนของการเงิน หรือไม่ก็ตำแหน่งหัวหน้า ถ้าใครมีตำแหน่งเป็นหัวหน้าก็ระวังเรื่องของความขัดแย้งในที่ทำงานกับลูกน้องบริวารได้เหมือนกันนะคะ การทำนายทายทักเป็นการทำนายทายทักโดยภาพรวมนะคะ เราไม่ได้เจาะจงคนใดคนหนึ่ง ถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ